เพื่อน
มาถึงตอน scavenger เลยเฮ้ย
เอ้ยไว้อยู่ไว้อยู่ กูเจอ scavenger ทุกตาเลยเว้ย
ใช่ครับ
กูกดรอมึงอะเพื่อน
ถ้าเป็น Golden Lion อ่ะ มันจะเป็น Knight เว้ย เจ็บแตกว่ะ
ถ้าเป็นซีดีอะ
เฮ้ยมีวะ
เฮ้ยมีปะ เข้าวนไปแล้วมั้งน่ะ
ใช่ใช่ไปเปิดเจ็บ
ลองมาเพื่อน
ตาย อยู่บนวะ เฮ้ยอยู่ล่างนี่ บนตัวนึง
บนหรือล่างวะ
บน
บนตัวหนึ่ง
เฮ้ยสามตัวเลยวะเนี่ย
เฮ้ยบนตัวหนึ่ง
EN วะ
AN ด้วยบน ตัวล่าง LR เฮ้ยสองสามตัวเลยเพื่อน
ลอง
AN ไอ้เหี้ย
ไม่ตาย สวย ระวังเพื่อนระวัง
ล่วงหนึ่ง ตัวอยู่ไหนวะ
ที่เดิมที่เดิมที่เดิมหลังกล้อง
LR
เอ๊ะอยู่กับมึงแล้วนี่ ข้างในปะ
ล่วงหนึ่ง
ไปหมดปะ
ยังอีกตัวหนึ่ง ข้างบนข้างบน
เอ้าไอ้เหี้ยโด
หมด หมดปะ
นกูสแนปเข้าหัว ไอ้จิ๊ก หมดเฮ้ยไอ้เหี้ยตีใหม่มา
หมดใช่ปะ เฮ้ยตีใหม่ตีใหม่
ไอ้สัตว์เกือบตายกู กระสุนหมดแล้ววะกูต้องเล่นปืนมาละ
เล่นเลย
MPX ว่ะ
ไอสัตว์ H4 ด้วย H4 F 2000
H4 H4 ไอ้เหี้ยกูเจอ MPX เพื่อนศพมัน
เยอะจังวะ เซตอะไรวะไอ้เหี้ย
อันนี้ตีใหม่นะเนี่ย
ตีใหม่อีกแล้ว วิ่งชนเนาะ
เอาแม่งเลยวะ
95วะเพื่อน
ไม่รู้มันยิงกูไม่โดน
ไหนวะ เฮ้ย
บอทไอ้เหี้ย ข้างหน้าเปล่าวะหรือว่าตรงนี้วะ
หน้ากูก็บอด
มันยิง เข่านี้ปะ
Watch this location.
ไม่ใช่เนี่ยมันยิงแถวข้างหน้าเนี่ยเฮีย
ข้างหน้านี้ก็บอทหมดเลย สุสานเปล่าวะ เหี้ยให้พวกกูวิ่งหาเนี่ยนะ
ระวังเพื่อน เชี่ยเอ้ยวิ่งไปโดนลวดหนามอีกไอ้สัตว์
กูระเบิดนะ
เฮ้ย
กู ฝั่งนี้ก็บอท
มันถอยไปไหนวะ
เออ
2,000 years later.
เช็คฝั่งหินเทพถ้าหินเทพไม่มีเราก็
บิด
ไปเคลียร์ของเลย
บิดแม่ง
จังไรแมนไอ้เหี้ย ยิงพวกกูเสร็จแล้วหายเนี่ยไอ้เหี้ย
หน้ากูเพื่อนเจอละ ไว้
ร่วง
หนีไปไหนไม่ได้ไอ้สัส
ตัวนี้แหละไอ้สัตว์ ไอ้ H4 นี่แหละใช่ปะใช่ H4 ปะ
ใช่ใช่ตัวนี้แหละ
ระวังนะ
เหี้ยเส้นไหนด้วยเพื่อน
เฮ้ยมันสเปรย์ใคร มันยิงกันปะน่ะ ยิงกันหรือยิงมึงไว้เหี้ยมึงวิ่งกัน
เฮ้ยตัวนี้มีศพคนเพื่อนคืออะไร
ไอ้ H4 ยิงไว้ปะ อุ้ยเซตใหญ่ด้วย
M4
เพื่อนมึงนอนอย่างนี้เลยเหรอ
ตัวนี้ LR1 ยังไงดีวะ
เชี่ยไม่ใช่มีคนมายึดศพเราเหรอ
แป๊บหนึ่งนะเพื่อน
ต้องหาแนวบิดว่ะเฮีย
มึงต้องหาของออกอะ เดี๋ยวศพบนนี้อีกเพื่อนเอ้ย
เยอะจัดอะไอ้เฮียเรายิงต้นสายก็หมดไปตี้หนึ่งแล้วอะ
เฮ้ย
มาแล้วว่ะ มาแล้วว่ะ
สุสานวะ
ปืนเฮียอะไรวะน่ะ
ตาย ตาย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 หนึ่งไหนวะ
ไหนปะ
ไหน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  กระเป๋าโคตรโตเลย ตรงที่กู mark เลยเพื่อน
อุ๊ยอุ๊ย
Watch this location.
ไม่รู้ว่าไหนหรือเปล่า น่าจะถอด มึงฟังเสียงดีๆเพื่อน มีอีกตัวหนึ่งอยู่ขวามือ
กูเล่นให้อยู่นะ
มึงโยนระเบิดเหรอ
เออ
มันอยู่ฝั่งสุสานนะอีกตัวหนึ่งอะ
ปืนอะไรวะไอ้เหี้ย เหี้ยโยนระเบิด2 เม็ด MP5 แบบว่าเสียง
ไม่ไหนอู้ EX กับ SJ เนี่ยตัวที่ยิงมึงเนี่ย
ปล่อยเพื่อนกูเหรอ มึงนั่งทำขี้อะไร จังไร
ตัวเดียวเนี่ยแหละเพื่อน LR ป่ะเช็คดิ
ไม่ใช่ MPX กับ RPK เพื่อน
ไม่ใช่ละระวัง หรือว่าตัวนี้วะ ไม่ชัวร์วะ
อย่าให้ดูปิงไม่ได้ด้วยเกม
เออ
เดี๋ยวกูวิ่งไปดูหลังสุสานกันแล้วกันถ้างั้น
โอเคกระเป๋ามึงปะกระเป๋ารัดเนี่ย
อืม
กระเป๋ามึงอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ กูยังไม่ กูเอาเป่าใหญ่เอ้ยกูเอาเป่าอันนี้มาเป่าใหญ่มา เฮ้ยกูเอาเป่าอะไรมาวะเป่าโอ้ดิ
ระวังนะมันยิงแถวๆสุสานนั่นอะกูได้ยินอะ
อะไร AR ปะ
LR ฝั่งนี้ก็บอท
เฮ้ยกลัวว่ะ เฮ้ยเพื่อนกู ระวังนะ เดี๋ยวกูเฮ้ยกูได้ยินเสียงใครโดนไม้วะเมื่อกี้นะ
กูปะ
เสียงโดนใบไม้ฉึกหนึ่งอะ
ง่ายแต่กู เอาไงดีวะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด
อะไรวะ
ใส่สุดด้วย
โอ้ไม่มีเฮียอะไรเลยไอ้เฮียนี่
กูใส่สุดลูกครึ่งอยู่
มึงไม่มีเฮียอะไรเลยในชีวิต มีแต่ของทอง
กูกลัวว่ะไอ้เหี้ยไม่กล้าเก็บของว่ะ
ซัดเลยกูไม่สน <laughs> แล้วกูเก็บเลย
หลังกูจะหักวะเนี่ย
กูเฝ้าให้เพื่อนเก็บเลย
ไอสัตว์บวกแค่ต้นสายกูไม่ต้องไปไหนแล้วนะ บวกแค่ต้นสายเราก็ไม่ต้องไปไหนแล้ว กูก็เลยไม่ชัวร์ไง เพราะว่าไอตัวที่กูยิงมันเป็น ไอ RPK กับไอเป็นอะไรวะ APX
ใช่ไง กูก็ไม่ชัวร์เหมือนกันวะ
ไม่ชัวร์จะโดนติดแล้ว
สแกนวะ อุ๊ยยานี่ถาวรด้วย
เออเอาไปสแกนเลย
สวยดิ
หกหกกูใช้คุ้มแล้วไอ้เหี้ย62กู
สแกนตรงนี้ก่อนเลย เคลียร์เพื่อนเคลียร์ เฮ้ย
62ใช้คุ้มเลยว่ะเพื่อน
เปิดมาก็เอาเรื่องจัดเลยว่ะเรา800,000ว่ะ
พี่จับ M ไหนพี่จับ MK น้อง
ลั่นลั่น
มันยิงดีนะเว้ย MK อ่ะ
ไปเคี้ยว ไปคอว่ะ
เสียตรงนี้แหละไอ้เหี้ย ที่กูเจอไนท์สามตีไอ้เหี้ย
<laughs> มันโถมา
เออไอ้เหี้ยยิงท้ายสองไอ้เหี้ยแม่ง
ไปบ้านกลางเลยก็ได้มั้งเพื่อน
เพื่อนไม่เข้า ได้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 
ของแดงต้องออกแล้ว ถูกไหมเพื่อน
มึงอย่าห้าว
เฮ้ย
จริงเพื่อน
ฮะ What the fuck?
บอทจะห้าวกูแค่นั้นแหละ
What the fuck my friend
กูนี่โคตรเก่ง อะไรวะ
กูได้ลูกปั้น
เฮ้ยเอาเรื่อง
การันตีสร้อยคอไม่ใช่เหรอวะ
เกลือไอ้เหี้ย หารูปปั้นมาอีกอันหนึ่งเหรอเนี่ย
ได้เหรอ
เออรูปปั้นมาอีกอันหนึ่ง
ฮะ อะไรอ่ะ
เชื่อกูเหรอเชื่อกูเหรอ
ไหนเพื่อน
มึงก็เชื่อกูเนาะ
อันนี้
เอามึงทิ้งทำไมอ่ะ เพื่อนมึงทิ้งทำไม
เฮ้ย เอาเรื่องจะ
มันสามชิ้นเลยว่ะเกมนี้
ต้องไปห้องร้านแล้ววะเนี่ย
<laughs> มีอะดีเฮียอยู่หน้าโมนะเพื่อน
เอาแม่งดิรออะไรอะ
มีสไนด์ด้วยไอ้สัส ไม่ เชียไล่มาแล้วเฮ้ยหลังมาวะเฮ้ยรอเล่นหลังกันปะรอเล่นหลังกันปะรอเล่นหลังกันปะ
หลังวะหลังเรามาแล้ว ได้ได้
เพื่อนเพื่อน ดักดักอยู่นี่แหละเฮ้ยขวามาอีกเพื่อน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ขวามา
มาแล้ว
หน้ากูเลย
ล้ม
ไป กูรอยิงไอ้ตัวหน้าอยู่เนี่ย
บอดยิงมึงปะ
มันวิ่งมาจากโม ไม่ยิงมัน หน้าเต็นท์กูเนี่ย
กูไม่ได้ยินเสียงวะโทษที
มันวิ่งมาจากโม อันนี้ยิงกูละ เอาไงดีวะ
เดี๋ยวกูวิ่งซ้าย
แต่กูวิ่งขวา
กูวิ่งละ ตรงไหนวะ
ไหนวะ กำแพงเนี่ย
ตาย
สวย
โตสไนเอสสัต
วิ่งมาปุ๊บนั่งติ่มเลย กูก็ว่าอยู่ได้ยินเสียงสไน
หลังมีอีกหลังมีอีก
ไหน
หลังน็อกนะ
ยังมีอีกเหรอ
เออหลังน็อกหลังน็อก ไอ้สัส
เฮ้ยเสียงขึ้นจากหลัง เสียงขึ้นอ๋อเสียงขึ้นหน้า เอาไงเล่นไหมเล่นไหมเล่นมันไหม
มันไม่โผล่แล้วเอ้ยไปนู่นแล้ววะ
เฮ้ยไปนู่นแล้ววะ
AN วะ
บิดไหมบิดไหมบิดไหม
ได้หมดอะ
บิดไปเข้าโมไหม
บิดเข้าโมดีกว่า
หรือว่า
ระวัง วิ่งแบบห้าวจัดอะ
น่าอยู่ในห้องสองห้องชั้นสอง ให้กูเช็ครอบนะหมดแล้วนะ
โดน
อยู่สองตัวเลยอยู่ข้างในสองตัวเลย ขวามือตัวหนึ่งปะ เฮ้ยไอ้เหี้ยเพื่อนบังระเบิดกู
ตรงไหนวะไอ้สัตว์
อยู่แถวบันไดอะกูว่า
ปามัวเลย
เหี้ยปั๊มยาผิดอัน เสียเวลาว่ะเฮียไปเก็บของเพื่อนมาแล้วดิสดีกว่ามั้ง
ดิดว่ะ วอซี
อ๋อสี่ เฮ้ยใครพันอะไรอะ
มัน
อะไรว่าอยู่แถวบันไดเอาแม่งเลย เล่นกับเสือใช่ไหมสัตว์
ไม่อยู่ อยู่ชั้นสอง
จะเล่นกับเสือใช่ไหมเฮียไป
กินน้ำแป๊บ ระวังระวัง
อยู่ชั้นล่างเพื่อน
ไม่เจอนะ
เนี่ยเห็นว่าเห็นคลื่นปะ
ไม่เห็น อ๋อโอเค เฮ้ย
เฮ้ยเอ้า เนี่ยคลื่นข้างล่างเนี่ย
ต้องเอา
ไม่เห็นแล้วเนี่ยเห็นคลื่นไหม
เห็น
มันกระโดดอะไรวะ มันกระโดดทำอะไรวะ
จะดักเรา อ๋ออันนี้ตัวหลอกเพื่อนอันนี้ตัวหลอก
2,000 years later.
หลังตรงไหนวะล่าสุด
ไอ้ตรงกลางไงเพื่อน กลางแกมาฝั่งซ้ายอะฝั่งกลางแกไปฝั่งคอกมาเล็กอะ
เอ๊ะ
เฮ้ยใครซิดไฟเยอร์วะ
มันนะดิ
ไอ้ที่นี่จังไรนะแอบติ่มแล้ว
ตรงไหนวะ เฮ้ยกูว่าช่องจวิดากองวะเพื่อน ช่องข้างบ้านอะ
มึงไปเก็บของ มึงไปเก็บของมาเพื่อนเดี๋ยวกูเฝ้าให้ ถ้ามันมากูจัดการให้
กูโดนหลังบ่นี่
ไปเคลียร์ของเลย ระวังหลังแค่นั้นแหละ
ชื่นใจขึ้นเยอะ
ถ้ารอบนี้มึงมานะไอ้สัตว์กูจะเล่นแม่งไงไอ้เหี้ย ก็ต้องตีนไอ้เหี้ย
กูว่าอยู่
อย่าบอกนะอยู่ในห้องเซฟ
ช่องชเวดากองเพื่อนกูเช็คหมดแล้ว
หรือว่าไอ้เสียงหลอกวะไอ้เสียงหลอกหรือเปล่ายังไม่อยู่ตรงเสียงหลอกวะไอ้เหี้ย
ยิงใครอะ
ยิงกูยิงกู จะเสร็จยังไอ้ข้างในมีระเบิดข้างในมีคนปาระเบิด
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว ออกเลยปะ
เอาแม่งเลยปะ มีของม่วงปะล่ะ
มีเต็มกระเป๋าเลย
แต่ออกแล้ว มาดิ เฮ้ยมันก็วิ่งตามมาเอาจริงนะ มันก็เอาพวกกูจริงนะไอ้เหี้ย
คุ้มกันกูด้วย
กูไม่สนแล้วละไอ้เหี้ยได้ของแดงละ กูไม่เอาอะไรละได้ของแดงคนละชิ้นละไว้ก่อน
Exit Fire เรามึงเจอ Exit Fire
บิดร้อย
มึงเจอทางหนีไฟไอ้เหี้ย
แล้วประเด็นออกชิ้นเดียวกันได้นะไอ้เหี้ย แม่งก็เอากูรั่วเกิน ไอ้สัส
Report วะมืดด้วย มืดไวจังวะ
ขวาจะยิงไหมเนี่ยเหี้ย กูยิ่งอ้วนด้วยไอ้เหี้ยหนัก
I've got some bad news. You're
หลุดเลทอีกไหม
หลุด
เล่นปืนแรงจะใส่ทำไมเก็บเสียง
เออ
เฮ้ย
ต้องทำให้มันรู้เราเล่นปืนอะไร
เข้ามาเล็กว่ะ
อุ๊ย ขอบสีแดงอีกแล้วตู้เซฟ เอ๊ะเกลือหลอกกู กูโดนหลอกกูโดนเกรียน
เดือดจัดเลยว่ะ เข้ามาเล็กเดือดจัดเลยว่ะเพื่อน
เอาดิรออะไร
เอ้ยเดี๋ยวของส่ง
เอาไปส่งเพื่อน จะได้ฉากหลังสวยๆ
เออ มาโดนมาแถวจากกลางอ่ะ
มึงอยู่ไหนนี่
กูอยู่ข้างบนเฮ้ยDMR ด้วยเพื่อน
บนไหนวะอ๋อ
ฝั่งนู้นเนี่ยตรงกลางเนี่ยพื้นที่ขนส่งเนี่ย
Watch this location.
เอาไง
Watch this location.
มาแล้ววะ
เข้าแล้วอ่ะ มาละ มาสิวะ มาสิวะ
มาดีวะ
ร่วง
ตัวเดียวเหรอ
มึงอย่าห้าว ไม่รู้ว่ะน่าจะมีอีก ใช่ดีมาปะเพื่อนเช็คดิ
<laughs> ไม่ใช่อุ๊ยนี่ไง กูดุ้งเลยสัตว์
มายิงมึงปะเพื่อน
จะเหลือเหี้ยอะไรล่ะ ปืนแรงด้วย
ตรงไหนวะ
ว่าไหน ต้องเอาอะตัวเนี้ย
ตัวนี้ปล่อยไม่ได้วะ มันยิงมึงจากไหนวะเหี้ย
อยู่ข้างกำแพงเนี่ยเพื่อน เนี่ยกำแพงฝั่งเนี้ยกูโดนยิงอ่ะ
โอ้ยบอทมันก็ยิงรัวโพด เตรียมมาด้วย เสียงแถวซ้ายมือเพื่อน
กูเหนื่อยอยู่ ยิงกูได้หนีเลย
เฮ้ยหายไวเกิน
กูเจอแล้วเพื่อนอยู่กับกู MK ด้วย
ฮะมาแล้วกำลังไปฮะสองตัวเหรอ ตรงไหนพิกัดหน่อย
Watch this location.
กูเหนื่อย สวย
ล่วง
กูขึ้นหินไม่ได้กูเหนื่อยเอ้ยเพื่อนระวัง
เฮ้ยเฮ้ยซ้ายมือ หน้ากูหน้ากู
ถอยก่อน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  กูเหนื่อยกูเหนื่อย ไม่มีน้ำแล้ว
หน้ากูเลย
โอเค กูเหนื่อยไอ้เหี้ยกูเหนื่อยจัด
ไอทางขึ้นมาจากอันเนี้ย
อ๋อทางขึ้นโกดังสินค้า
ยิงบอท เออ
ไหนนะเนี่ยไอ้เหี้ย MK ตัวเนี้ย
โอ้บอท โอ้ย
เพื่อนเพื่อนถอย กูมาแล้ว
ต้องเล่นแล้วเพื่อน
กลัวไหม
วิ่ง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 
มันอยู่ตรงไหนวะ
อยู่ตรงช่องอ่ะช่องแคบอ่ะ ช่องแคบระหว่างบ้านอ่ะ ไม่รู้วิ่งถอยเปล่า เจอปะ
เจอแต่บอทวิ่งใส่กูเนี่ย มือสแนปไปเจอมันดิ
หายว่ะ หายอีกแล้วไอ้เหี้ย เฮ้ยอยู่ข้างๆอยู่ข้างกำแพง นี่อยู่ตรงนี้เลยหน้ากูเลยเนี่ยกำแพงหน้ากู กำแพงหน้ากูเลยเพื่อน ตรงนี้เลย
มาร์กดิ ฆ่ามึงเลยเหรอ
เนี่ยหน้ากูเลยเนี่ยกำแพงเลยเนี่ยกำแพงชนหน้าจูบปากกูเลยเนี่ย เจอปะ
ตาย
สวย
โดนกูสแนปไปดิ ร้องอะ
จังไรที่
ร้องอะกูบอกเลย
ไปเพื่อนเคลียร์ของออกแล้ว
โดนกูสแนปร้องอะ แต่ตัว MK ไม่แน่
ตัว MK ก็ไม่ใช่วะ โอ้โห หมวกสามไอ้เหี้ย
ใช่เหรอ กูยิงเข้าหมวกมาด้วยวะ
หมวกสามก็สี่ <laughs> แต่งอย่างกากเลยเพื่อน MK มันอะ
ใช่เหรอ ไอ้เหี้ย ตัวนี้ไม่มีเหี้ยเลยเลยวะ เกาะสีด้วย แต่ DMR แม่งแต่งดี
ประเด็นมันใช้แม็ก20
โอ้โห ถึงขั้นนั้นเลยเหรอวะ
แต่มึงคิดดู ว่าปืนมันกระจอกขนาดไหนอะ มันได้ของแดงเปล่าวะมันวิ่งไวๆอย่างเงี้ย
ดูดิ
โอ้ยหาอะไรกูไม่ต้องการหาช่องนั้น โอ้ยโอ้ยโอ้ยสองช่อง เกลือที่อ่ะ
มีน้ำปะสวย
มึงจะรีบวิ่ง มีอยู่มีอยู่
เก็บละเก็บละ
เชี่ยไม่มีที่สแกนวะถ้ามีที่สแกนจะเอายุตัวในโม วิ่งไปจุดซื้อขายแล้วด้วย ก็เตรียมสโมกมาทุกลูกอะทุกตาลูก
RPG
ลืม
บะซึม
มึงว่าจะตายไหมก่อหกเหลือครึ่งหนึ่งอะ
ตายดิถ้าโดนเต็มเต็มอะ
ไกลวะ อยู่ห้าพอ อยากให้ระดับสี่ชิ้นจะมาแล้วแบบไล่เตรียมหาตังค์มาเล่นระดับสี่ชิ้นก่อน
นี่ไงเพื่อน
โดนกระสุนแรงละ
กำลังปั้นกำลังปั้น
สิ้นเดือนนี้เลยเพื่อนวันที่หนึ่งอะมาวันที่หนึ่งเลยปีใหม่พอดี
ใช่เหรอ ยาวดิรออะไรอ่ะเออกูเชื่อมต่อ
เออ เชื่อม
ดีนะไอ้เหี้ยเกลือตรงนี้ไม่เกลือทะเลสาบไอ้เหี้ย
เกิดทะเลสาบไอ้เหี้ย
มีคนเปล่าเพื่อนเออ
มีเฮียยิงดาวหนึ่งแล้ว อ๋อเพื่อนกูเป็นไรอ่ะ
บอกกูช้าไปไอ้สัตว์